หนาวแน่เจ็ดวันรวด ปีนี้สุดขั้ว ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามตรวจสอบลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทย ตลอดเดือนธันวาคมนี้ ว่าจะมีหนาว มีฝนเกิดขึ้นในพื้นที่ใดบริเวณใดบ้าง พายุที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งและจะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ใดจังหวัดใด ความหนาวเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยนั้น จะปกคลุมยาวนานต่อเนื่องกี่วัน ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่า วันนี้มวลอากาศเย็นกำลังแรง แผ่อิทธิพลปกคลุมลึกเข้ามาถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีเส้นกำกับแห่งความเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ และ หนึ่งพันสิบหก เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนบน ทั้งยังมีเส้นแห่งความเย็นถึงหนาว คือเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบแปด ถึง หนึ่งพันยี่สิบ เคลื่อนตัวมาปกคลุมบริเวณภาคกลาง และภาคตะวันออกตอนบน และมีเส้นแห่งความหนาวที่ หนึ่งพันยี่สิบสอง และ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เคลื่อนตัวปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกจะมีลมหนาวพัดแรงกว่าพื้นที่อื่นๆเนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลิ่มแหลมเข้ามาทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้เป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้มีลมหนาวพัดแรงมากกว่าบริเวณภาคเหนือ ในช่วงกลางวันที่มีแสงแดดจ้า บริเวณภาคเหนืออาจมีอากาศร้อนอบอ้าวเกิดขึ้นได้บ้าง หากทำงานอยู่กลางแจ้ง หากอยู่ในที่ร่มจะมีอากาศหนาวเย็นสบายตลอดทั้งวัน รวมไปถึงบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่วันนี้เคลื่อนตัวมาปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ใกล้กับปลายแหลมยวน มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่ง บริเวณประเทศมาเลเซีย ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ซึ่งจะเริ่มส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลนั้นมีกำลังแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พร้อมทั้งติดตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือ ป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินของทุกท่านนะคะ จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าว พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบน ที่หลายพื้นที่อุณหภูมิจะปรับขยับลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีอากาศเย็นตลอดช่วง ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ ส่วนพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ตั้งแต่วันนี้จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง จึงขอให้ทุกท่านเตรียมตัวรับมือ และเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน รวมถึงน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นเอาไว้ด้วย คลื่นลมที่มีกำลังแรงในช่วงนี้ พ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ที่จะมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงก้อนใหญ่นี้จะแผ่อิทธิพลลงลึกปกคลุมถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนอย่างต่อเนื่อง และมีเส้นแห่งความเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ เคลื่อนตัวไปปกคลุมถึงบริเวณภาคใต้ตอนกลางด้วย นั่นจึงเป็นสาเหตุและปัจจัยสำคัญที่ดันทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนี้ เคลื่อนตัวต่ำลง และมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศมาเลเซีย ในช่วงค่ำคืนถึงช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ซึ่งในช่วงที่พายุดังกล่าวเคลื่อนตัวใกล้บริเวณภาคใต้ตอนล่างจะส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกชุกหนาแน่น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่ช่วงค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเป็นต้นไป โดยจะมีฝนตกหนักตกแช่ยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเลยทีเดียว โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดพัทลุงลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส ที่จะมีฝนตกแช่แบบตลอดทั้งวันทั้งคืน ส่วนความหนาวเย็นที่แผ่อิทธิพลลงลึกถึงบริเวณภาคใต้นั้น จะปกคลุมยาวนานต่อเนื่อง ทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีอุณหภูมิปรับลดลงสูงสุดถึง แปด องศาเซลเซียส ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจะมีลมหนาวพัดแรงปกคลุมในทุกภาค โดยภาคเหนือจะมีลมแรงในบริเวณตอนล่างของภาคเป็นส่วนใหญ่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีลมหนาวพัดแรงปกคลุมตลอดทั้งภาค รวมถึงภาคกลางและภาคตะวันออก ซึ่งมวลอากาศเย็นกำลังแรงชุดนี้จะปกคลุมยาวนานต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเลยทีเดียว จึงทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคกลางจะมีอากาศหนาวกันแบบต่อเนื่องยาวนาน ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นถึงหนาวได้ เนื่องจากลมหนาวที่พัดแรง สำหรับภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นสบายได้ตลอดทั้งวันเช่นกัน บางพื้นที่อาจมีอากาศเย็นถึงหนาวได้ ส่วนพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำจะส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่าง มีฝนตกชุกหนาแน่น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ส่วนคลื่นลมในทะเลยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมเลยทีเดียว โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างที่จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรต่อเนื่อง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไป ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม มวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อย เหลือไว้เพียงมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ที่ยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ส่วนบริเวณภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุม จากลักษณะดังกล่าว บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า บริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่อเนื่องยาวนานจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้เลยทีเดียว สำหรับบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ยังคงมีอากาศเย็นต่อเนื่อง จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม โดยอุณหภูมิจะปรับขยับสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกันแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวัน เนื่องจากมีลมหนาวยังคงพัดด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลาง และพัดต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ซึ่งถือว่าลมหนาวชุดนี้จะเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรายาวนานต่อเนื่องหลายวันเลยทีเดียว ถือเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบอากาศหนาวเย็น ถือโอกาสดีในช่วงนี้ออกเดินทางท่องเที่ยว สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในบริเวณยอดดอยและยอดภู โดยมีแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งให้ได้ชื่นชม ตื่นตาตื่นใจกันด้วย แต่อย่างไรก็ดีอุณหภูมิที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับอากาศที่หนาวถึงหนาวจัด อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กเล็กและผู้สูงอายุที่ควรให้การดูแลเป็นพิเศษ นอกจากนี้ให้ระวังฟืนไฟ เนื่องจากในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็น สภาพอากาศที่แห้งและลมแรง อาจส่งผลทำให้เกิดอัคคีภัยหรือไฟป่าได้ง่าย ขอให้ทุกท่านเฝ้าระวังในจุดนี้เอาไว้ด้วย แอดมินและทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้ จะเป็นประโยชน์เพื่อให้ทุกท่านนำข้อมูลข่าวสารต่างๆไปปรับใช้ ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกัน เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ